สำหรับเกมฟุตบอลวีลีกในวันศุกร์นัดที่ สิบสาม ของศึกเวียดนามลีกนั้น ทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามและฝ่ายจัดการแข่งขันวีลีก ประกาศเมื่อวันพุธที่ หก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ตามเวลาท้องถิ่น โดยให้ยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลวีลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นัดสุดท้ายของเลกแรก เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในฮานอยและหลายเมืองของประเทศเวียดนาม ทำให้ศึกฟุตบอลวีลีกทุกคู่ที่จะทำการแข่งขัน รวมถึงคู่ของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง ที่ต้องพาทีมฮองอัญญาลายนั้น บุกไปเยือนทีมทันกวางนินก็ต้องเลื่อนไปโดยที่ไม่มีกำหนด ฝากทุกคนช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพ และระมัดระวังเรื่องของการสัมผัสการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ เพราะว่าโรคนี้เป็นแล้วคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดของพวกเรานั้นก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดไปด้วยเช่นกัน ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนที่เรารักนั้นมีโอกาสติดเชื้อ ส่วนถ้าจำเป็นต้องออกไปไหนมาไหนจริงๆแล้ว ก็ไม่ลืมที่จะใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้บ่อยที่สุดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ